ค่ะคุณไสวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมีเรื่องอะไรคะ
มีเรื่องที่ดินที่โดนคลองชลประทาน ที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทค่ะ
เป็นยังไงล่ะครับ
โดนคอไอโดนเวนคืนคลองชลประทานแล้วมันยังไม่ได้เงินเลยสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
โดนเวนคืนสามสิบปียังไม่ได้เงิน
ยังค่ะได้แต่ค่าต้นไม้มาอย่างเดียว
กี่ระ กี่รายอะที่โดนตรงนั้นอะกี่รายครับ
เขาบอกว่าที่เป็นตกตกสำรวจเลยมีหลายรายเหมือนกันแหละแต่คนอื่นเขาได้หมดแล้ว
เหลือป้าคนเดียวเหรอ
อืม
ค่ะแต่ตอนนั้นป้าอยู่กรุงเทพ
แล้วที่ดิน เดี๋ยวที่ดินของป้าที่ดินของป้าเนี่ย เป็นที่มีเอกสารสิทธิ์ไหม
มีค่ะเป็นโฉนดค่ะ
โฉนดเขาเวนไปกี่กี่ไร่กี่ตารางวา
สี่ไร่กับแปดสิบวาค่ะ
สี่ไร่แปดสิบตารางวา
อืม
ค่ะ
จนถึง เมื่อปีสองพันห้าร้อยเท่าไหร่เนี่ย
จำไม่ได้ค่ะ รู้แต่ว่าตอนนั้นป้าอายุสามสิบสี่ค่ะ
ค่ะพี่ถนอมอืม
ไม่เอาได้แล้วมั้ง
ค่ะ
ตอนนี้หกสิบเจ็ด
ให้หลวงไปได้ไหมให้หลวงไปได้ไหมไม่ต้องเอาตังค์แล้วได้ไหมอะ
อ่า
ได้ค่ะอยากจะรู้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาตอบเรื่องนี้ให้ป้านะพี่หนอมนะอ่า
เออน่ารักจริงๆเลยอ่ะเออ
อ่าเดี๋ยวไปคุยกับคุณชีวินอินทรานุกูลนะคะท่านผอสำนักกฎหมายและที่ดินอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะท่านผอคะ
เออ นะ
ครับ สวัสดีครับ คุณถนอมกับคุณจินนี่ครับ
ค่ะ
คุณป้าไสวบอกว่าเมื่อสามตั้งแต่ยังเป็นสาวแล้วสามสิบปีที่แล้วนะครับชลประทานเวนคืนที่ดินตรงนั้นของป้าเวหมู่ที่เท่าไหร่ป้า
จำหมู่ไม่ได้รู้แต่ว่าตำบลหนองขุ่นอำเภอวัดสิงห์ค่ะ
แล้วโครงการชลประทานโครงการอะไรครับ
โครงการจะ สร้างคลองไอ้ คลองส่งน้ำอะค่ะ
ทำคลองส่งน้ำ แล้วป้าก็นึกขึ้นได้เลยมันเลยมาโทรมารายการนี้นึกขึ้นได้เมื่อสามสิบปีที่แล้วแล้วมีเอกสารอะไรบ้างไหมโครงการรู้อะไรบ้างไหมเนี่ยป้าเนี่ย
มีหลักฐานไหมคะเนี่ย
มีมีเอก มีเอกสารอยู่ค่ะ
อืม
มีเอกสารอยู่นะเอาละครับเดี๋ยวถามท่านผอชีวินก่อนนะครับท่านครับพอจะ
ค่ะ
เท้าความตามไปท้องเรื่องได้ไหมครับท่านครับเนี่ย
ครับ ตามฟังอยู่ครับ
ครับ
ค่ะ
ป้าบอกว่ายังไม่ได้ป้าเขาเวนคืนไปสี่ไร่ยังไม่ได้ค่าเวนคืนได้แต่ค่าต้นไม้เหรอครับ
ได้แต่ค่าต้นไม้มาห้าพันค่ะ
ได้ต้นไม้ห้าพันค่าเวนคืนที่ดินสี่ไร่ยังไม่ได้ผ่านมาแล้วป้าไม่ติดตามเองหรือว่าทางเขาไม่ให้หรือยังไงครับป้า
อืม
ตอนนั้นป้าไปเข้าโรงพยาบาลรักษาโรคมะเร็งอยู่ค่ะ
อื
ก็เลยไปติดตามอยู่สามเที่ยวแล้วทีนี้
ม ก็เลยไม่ได้ แล้วก็ปล่อยเรื่อย
นัดไปก็ไม่ไม่สำเร็จ
ปล่อยเรื่อยมาผ่านมาเรื่อยมาเรื่อยมาท่านผอชีวินครับ
ค่ะ
จ้ะ
ช่วยตรวจสอบให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับคือคือเรื่องนี้ฮะโดยปกติ ลักษณะของการทำงานของกรมชลประทาน ในเรื่องของการจัดซื้อหรือการเวนคืนที่ดินนะครับ ปกติจะไม่ทิ้งไว้ระยะเวลานานถึงสามสิบสี่ปีแต่ว่า
อืม
ก็เดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่ไป ประสานงานกับทางคุณไสวนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็รับค่าต้นไม้อย่างไร
ครับ
นะครับเพราะว่ามันเลยมาสามสิบสี่ปีต้องขออนุญาตทางกรมชลประทานได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน
ครับ
แล้วก็
ครับ
ค่ะ
จะส่งไปส่งเจ้าหน้าที่ของสำนักกฎหมายและที่ดินกรมชลประทานไป พบกับคุณไสวภายในอาทิตย์นี้ครับ
ครับ
ค่ะ
ป้าอยู่ป้ายังอยู่ที่ อันนี้สิงห์บุรีใช่ไหมป้าสิงห์ใช่ไหม
ตอนนี้อยู่ ตอนนี้อยู่ที่สิงห์บุรีค่ะ
อยู่ที่บ้านที่เกิดเหตุกับที่ดินใกล้เคียงนั้นใช่ไหมอยู่อยู่ใช่ไหมครับ
พาอยู่ที่สิงห์บุรี
ที่ดินในอยู่อำเภอวัดสิงห์นะชัยนาทนะ
อืมอยู่ที่จังหวัดชัยนาทค่ะ
อ๋อวัดสิงห์ชัยนาทบ้านอยู่ที่สิงห์บุรีนะ
ค่ะ
เดี๋ยวทางทางเจ้าหน้าที่จะลงไปพบป้านะจะได้ดูว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะ
จ้ะ จ้า
นะครับ จะได้หมด
ป้าเดินไม่ได้
เออไม่
เชิญเชิญท่านผอครับ
ไม่ทราบผมขอเบอร์โทรศัพท์ของคุณไสวไว้ได้ไหมครับ
ป้าเบอร์อะไรครับเบอร์โทรศัพท์ป้าเบอร์
ศูนย์หกสี่ค่ะ
ครับศูนย์หกสี่
ครับ
หกเจ็ดสอง
ครับ
สองห้าเจ็ดหนึ่ง
สองห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์หกสี่หกเจ็ดสองสองห้าเจ็ดหนึ่งป้าไสวบ้านอยู่ที่บ้านเลขที่ขอบ้านเลขที่ที
สองห้าเจ็ดหนึ่งค่ะ
ห้าสิบสี่หมู่แปด
ห้าสิบห้าสิบสี่หมู่แปดตำบล
ถอนสมออำเภอท่าช้าง
ถอนสมอ
ตำบลถอนสมอท่าช้างนะ
อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี
สิงห์บุรีค่ะ
สิงห์บุรี
ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวทางผอชีวินจะให้เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบให้นะคุณป้านะ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ป้าอายุเท่าไหร่หกสิบเท่าไหร่หกสิบสาม
หกสิบเจ็ดแล้วค่ะ
หกสิบเจ็ดอืม
หกสิบเจ็ดเอกสารยังมีอยู่ครบถ้วนเตรียมไว้นะเตรียมเอกสารไว้
เดิน ตอนนี้เดินไม่ได้ ตอนนี้เดินไม่ได้อย่างเดียว
เดินไม่ได้ โอ
อ๋อ
เอกสารมีสามใบค่ะ
้ เอกสารมีสามใบเดินไม่ได้เสียแล้ว
ค่ะ คุณป้าเก็บไว้ดีๆนะอืม
ฝากท่านผอชีวินนะครับท่านครับช่วยดูป้าด้วยนะ
ได้ครับยินดีครับ ครับผม
ขอบพระคุณท่านอย่างสูงนะครับป้านะป้าอุ่นใจนะ
ครับ
อืม
ภายในสัปดาห์สัปดาห์นี้ใช่ไหมท่าน
ใช่ครับ
สัปดาห์นี้ทาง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 ชลประทานจะลงไปหาแล้วก็ท่านผอชีวินได้เบอร์โทรศัพท์ป้าแล้วนะคงได้ประสานกันก่อนนะป้านะ
กรมชลประทาน ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณท่านผอชีวินด้วยนะครับท่านครับขอบพระคุณ
ค่ะ
ครับยินดีครับขอบพระคุณคุณถนอมกับคุณจินนี่ครับ
ครับคุณป้าคุณป้าครับสวัสดีครับครับผมครับ
ค่ะสวัสดีทั้งสองท่านนะคะนี่แหละค่ะพี่ถนอม
ผมขอชื่นชมกรมชลประทานก่อนนะ